อ่าสวัสดีครับนาบิล
สวัสดีครับผม
รายงานผลการชกให้เราฟังหน่อยครับ
อันดับแรกต้องขอโทษทุกๆคนเลยครับผมที่ไม่ครบสามยกนะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าน็อกหรือว่าอะไร มันไม่มีผลการตัดสินนะครับผมผมขอโทษจริงๆครับที่ไปเตะโดนกระจับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้เล็งกระจับเลย
อือฮึ
ผมพยายามจะเตะขวาไปธรรมดาแต่ว่าจังหวะเขาถอยแล้วก็กระโดด แล้วก็ยกขาขึ้นพอดีครับผม
อืม
แล้วจังหวะเขายกขามันขาผมมันลอดไปข้างล่าง แล้วก็โดนกระจับครับผม
อือฮึ
แล้วก็
เข้าเป้า
ไม่ลุกเขาไม่ลุกครับเขาเจ็บครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับผมที่ไม่ครบเก้านาทีนะครับ
จังหวะที่ออกไปเป็นไงครับเรารู้เลยไหมมันโดนแน่
ผมรู้ว่าโดนกระจับครับผมรู้ว่าโดนกระจับ แต่ไม่ได้ตั้งใจไปเตะกระจับหรอกครับ มันไม่มีใครอยากไปเตะกระจับคู่ชกหรอกครับเออ
อ่าจริงจริงเพราะคุณจะชนะอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็สองยกที่ผ่านมาก็แฟนมวยน่าจะดูออกทุกคนนะครับผมถึงดูมวยไม่เป็นก็น่าจะดูออกนะว่า
อืม
ผลเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันพลาดกันได้ครับผมผมเข้าใจครับ แล้วก็รู้ว่ากล่องดวงใจมันของผู้ชายมันเจ็บจริงครับ
อืมก็เข้าใจเขาเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าดอกที่คุณออกไปอ่ะถ้าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันสักกี่เปอร์เซ็นต์มันเต็มร้อยเลยไหม
เฮ้ยผม ออกเมื่อผมออกแรงครับแรงแรงแรงจริงแรงแรง
คิดไหมครับว่าเขาจะลุกมามาได้ไม่ได้
ไม่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าจะลุกแล้ว เพราะมันเหลือแค่สองนาทีเอง มันเหลือสองนาทีสุดท้ายนะผม ถึงว่าถึงเขาจะสองยกที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชนะ แต่ก็ยังเหลือสองนาทีที่เขาจะสามารถน็อกผมได้ หรือว่าทำอะไรสักอย่างให้แบบว่าคะแนนกลับมาชนะอะไรแบบเนี้ยมันก็มีครับ แต่ว่าเขาลุกไม่ไหวครับ แต่ผมว่าแฟนมวยน่าจะรู้รู้กันอยู่นะครับว่าทำไมครับก็นั่นแหละครับผม
งั้นผมขอถามย้อนกลับไปนะในเกมการแข่งขันจังหวะที่คุณได้นับเป็นไงครับ
หมัดนั้นออกแรงครับผมแรงมากครับเออทะลุกาดโดนกาดก่อนแล้วก็เข้าไปโดนหน้านะผมแล้วก็เต็มเต็มอ่ะมันเร็วครับผมจังหวะนั้นผมต่อยเร็วแล้วก็แรงมากผมก็ล้มเลยครับก็ได้นับไปครับผมก็ก็เอาตั้งใจออกตั้งใจออกไปครับผม
อืม อืม อืม
เข้าเป้า
ถ้าถ้าพูดถึงนะถ้าพูดถึงนะถ้าตัดเอากรณีที่คุณเตะกระจับเขาออกไปเนี่ยคุณคิดว่าเอ่อ skill คิกบ็อกซิ่งคุณเป็นไงมั่ง
ไงแฟนๆคิดว่ายังไงครับน่าจะผมว่าน่าจะได้อยู่นะไฟแรกก็
อืม อืม
ชกกับอันดับสองของ ranking นะครับ
อืมอืม
เอ่อเอเลียสเอนาชีที่แบบว่าไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับผมก็ถ้าไม่ติดถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะถ้าผมไม่โดนน็อกนะครับอีกสองนาทีที่แบบว่าเหลือนะครับผมก็น่าจะชนะแล้วก็ติดอันดับสองของคิกบ็อกซิ่งแล้ว
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้รับชัยชนะนะไม่มีผลการตัดสินนะครับก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ได้จริงๆครับผมแล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆนะผมยังเสียใจแล้วผมแล้วก็รู้สึกผิดมากๆครับผมที่มันไปโดนตรงนั้นครับผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากให้มันโดนเลยครับผมเพราะว่าสองยกผมก็เสียดายนะ
อืม อืมอืม
ผมรู้สึกว่าสองยกที่ผ่านมาผมทำได้ดีมากครับแล้วก็เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวผมเลือกแล้วจังหวะตั้งแต่ยกสองอ่ะ
อืม
ผมเลือกออกแล้วเลือกออกอาวุธแล้วทุกคนเห็นได้เลยว่าผมแบบถอยมาเต้นดึง เออมีลูกโชว์มีอะไรสเต็ปก็มานะผมไม่ไม่ทื่อนะทำเป็นเล่นต่อยคิกบ็อกซิ่ง ก็ น่าจะได้อยู่นะครับผมว่าน่าจะได้อยู่ครับ
เออนาบิลครับเอาจริงๆนะฮะ จบอย่างนี้เนี่ยคนดูอย่างพวกเรานี่ ผมว่าคาใจอะนะ
คาใจ
เออผมไม่รู้เอ็นอาร์ชีก็คาใจไว้นะ
คาน่าจะคาแหละ
เขาต่างค่ะคุณแล้วคุณล่ะ
ผมก็คาเหมือนกันนะผมมันยังไม่มีกรรมการไม่ชูมือมันต้องมีมันต้องมีชูมือครับผมแล้วก็
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสแก้มือนะครับผม ฝ่ายสองผมจะหลีกเลี่ยงกระจับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมจะพยายามไม่เตะกระจับ ผมยังผมก็ไม่เคยอยากจะเตะกระจับใครหรอกแต่ว่ามันพลาดจริงๆครับผมผมขอโทษด้วยครับขอโทษจริงๆขอโทษเอเลียสด้วยนะครับ เอ่อเจ้ากันนะเมื่อวานพี่เอาหัวโขกผม
อ่า
วันนี้ผมเตะกระจับพี่นะครับผมเล่นนะผมไม่ได้ตั้งใจเตะนะครับเอ่อมันพลาดไปโดนนะผม
อืม
นาบิลโดนอาวุธอะไรของอีเลียสบ้างครับ
เออมีเตะขาผม calf kick เออเตะช่วงเส้นเอ็นตรงนักแข่งครับเขาจะรอผมดูออกตั้งแต่ยกแรกแล้วเขารอผมออกหมัดแล้วก็เขาจะจังหวะผมออกมาเขาจะเตะพร้อมกันเลย เพราะว่า ถ้ารอผมออกหมัดไปก่อนเนี่ยผมจะดึงหลบทันแต่ผมดูออกแล้วผมก็จังหวะผมออกหมัด นะผมจะไม่บอกเทคนิควิธีการป้องกันนะครับเขานั่นแหละเขาจะรอจังหวะ จังหวะที่เขารอคือรอผมออกอาวุธพอผมก้าวออกอาวุธปุ๊บเขาจะเขาจะสับขาผม นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามทำแล้วก็ พยายามตัดลำตัวฮุกซ้ายตัดลำตัวแต่ผมเก่งรับทันตลอดแล้วก็บังได้ตลอดแต่บางลูกเขาต่อยโดนนะแต่ว่าผมก็เก่งรับทันตลอดครับผม เอ่อแล้วก็ มีต่อยสูง
อืม
พยายามหลอกหลอกแล้วก็ฮุกจะฮุกปลายคางผมครับแต่ว่าผมก็ดูออกครับผมดูออกดูออกทุกอย่างผมรู้สึกว่าผมเร็วกว่าด้วยครับ แล้วก็มองอาวุธออกครับผมใช่ เขาก็น่าเสียแล้วตั้งแต่
เออ
หมดยกแรกไปครับเขาก็น่าเสียแล้ว
เออพูดถึงเอนาชินี่เขาเขาไวเขาคล่องเขาเขาชกยากอย่างที่เราพูดพูดกันป่ะฮะ
ผมว่าผมน่าจะชกยากกว่า เพราะว่าผมเป็นคนที่สูงครับแล้วก็ เร็ว ใช่ครับผมแล้วก็แก้เกมได้พอสมควรครับเพราะว่าตอนผมชกเนี่ย ผมจะไม่แบบว่ามันก็ทำสิ่งที่ซ้อมมาบ้างแล้วผมแต่ว่า นักมวยทุกคนนะครับผมรู้เพราะว่าผมก็เป็นนักมวยเหมือนกันแล้วก็ส่วนมากนักมวยเขาจะแก้เกมในสถานการณ์นั้น คู่ชกเรา เขาเปลี่ยนเหมือนกันเขาศึกษาเราเหมือนกันเขาศึกษาเทปเราเหมือนกันแล้วตอนเขาขึ้นมาชกเขาต้องเปลี่ยนสไตล์ แล้วมันต้องไปแก้เกมหน้าเวทีมันต้องแก้เกมจังหวะอยู่บนเวที แล้วก็ใครที่แบบว่าแก้เกมเก่งที่สุดที่อยู่บนเวทีก็จะเป็นฝ่ายชนะครับผมต้องคิดได้แล้วก็ต้องทำได้ด้วย บางครั้งมันคิดได้แต่มันทำไม่ได้ผมเข้าใจครับผมก็เคยเป็นแล้วก็ ไฟล์นี้ ผมไม่เหนื่อยเลย เพราะว่า มัน มันเข้าอะครับผมมันดูออกมันมองเห็นครับผมแล้วก็ มีหายใจ ทันแล้วก็มัน รู้สึกชอบคิกบ็อกซิ่งมันสุดยอดครับจริงครับมันแบบ
หึ
ฟุบฟับเลยเหมือนพี่บีอะพี่บีบอกฟุบฟับฟุบฟับใช่ครับผมผมก็แบบกระโดดไปโดดมามันแบบ
ฟึบฟับฟึบฟับเออ
มัน relax ครับผมใช่มันไม่แบบต้องแบบระวังเหมือนมวยไทยครับผมมวยไทยนวมเล็กมัน
กดดันเนาะ
อุ้ยมัน โดนน้อยนิดๆหน่อยๆถ้าไม่จังหวะจังหวะไม่ทันระวังก็ร่วงได้ครับผม
ถ้างั้นถามจริง คุณพร้อมสำหรับแฮกเกอร์ตี้ยัง
หมายถึงคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยครับ
ต้องเป็นคิกบ็อกซิ่งสิ
แต่ก็น่าจะได้ทั้งสองนะแล้วแต่ครับผมได้หมด
มวยไทยก็ได้คิกบ็อกซิ่งก็ได้
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่อยู่ใน ranking เลยเพราะผมไม่ชนะเขาครับ ใช่คิกบ็อกซิ่งผมก็ไม่ติด
อืม
ranking ไม่ติดอะไรเลยครับแม่ น่าจะยังไม่มีสิทธิ์ชิงแชมป์ครับผมแล้วก็ ทำฟอร์มใหม่ครับแล้วก็ ขอให้มันดีแบบนี้ตลอดครับผมรู้สึกดีใจขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณ ลูกพี่พี่ชายผมครับไม่ดีครับเอ่อขอบคุณพ่อผมนะครับที่มาเฝ้าผมแล้วก็ พอผมไม่ค่อย มันมันทำให้ผมแบบว่าผลักดันตัวเองมากขึ้นครับเวลาเรายิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ย มีพ่อมองอยู่ปุ๊บเจ็บพ่อกูมองอยู่เว้ย ต้องซ้อมไม่งั้นโดนด่านะมันจะมีแรงผลักดันนะครับผมเอ่อ ต้องขอบคุณพ่อนะครับที่มาดูผมซ้อมทุกวันนะครับผมแล้วก็พอกลับไปบ้านเขาจะถามวันนี้ได้ทำนี่เปล่าได้ทำนู่นเปล่าได้ทำนี่เปล่าผมก็ต้องทำตลอดครับถ้าไม่ทำก็จะโดนบ่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อด้วยแล้วก็ขอบคุณแม่ครับผมที่ พอใกล้วันแม่ก็ทำกับข้าวให้ผมกินทุกวันเลยนะครับผมน้ำหนักผมถึงผ่านตลอดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพราะแม่ผมทำกับข้าวให้กินตลอดนะครับผม เอ่อขอบคุณนักโภชนาการขอบคุณ เอ่อพวก คนที่ให้อาหารเสริมผมนะครับผมกอริล่านะครับผม rehab coach เอ่อกายภาพผมนะครับทุกๆคนเลยครับที่ support ที่ที่ support ผมนะผมขอโทษด้วยครับผมลิ้นพันแล้วขอกินน้ำก่อนทุกคนที่ support ผมนะครับเอ่อผลักดันผมนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆทุกคนที่แบบว่าเชียร์ผมนะครับเดินออกไปเสียงกระหึ่มมากครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับน่ารักมากครับผมแล้วก็ จะแสดงผลงานดีๆแบบนี้ตลอดแล้วก็ขอโทษที่ทำให้คนผิดหวังครับ
เออจริงๆครับนาบิลอ่าผมรู้สึกว่าคุณให้สัมภาษณ์ได้ค่อนข้างที่จะจะสบายใจมาก
ผมยังไม่เหนื่อยเลยไงผมเลยพูดมาก
อ่า ไม่มันจบอย่างนี้
ถ้าถ้าผมเหนื่อยนะผมไม่พูดแล้ว
อ๋อ เพราะปกติมันจบอย่างนี้แบบบางคนซีเรียสไง
อ๋อ มัน ผมไม่ที่ผมอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมเดินออกมาใช่ไหมครับทุกๆคนที่เห็นผมอ่ะ เขาบอกผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครแบบว่าแบบ ผมดูหน้าตาแต่ละคนนะครับไม่มีใครแบบ หงุดหงิดเลยก็มีหงุดหงิดตอนที่เขาไม่ลุกนะครับ
อืม
เขาแบบโห่กันอยู่มีบ้างแต่ว่าพอผมเดินลงเวทีปุ๊บเขาบอกยุติการชกใช่ไหมเขาก็ไม่มีใครที่แบบว่า เสียดายหรือว่าอะไรครับทุกคนบอกผมว่า sorry sorry please don't talk okay okay thank you นั่นแหละพอผมเดินลงมานะครับ ก็ไม่มีใครแบบว่าเสียเสียใจครับผมแล้วก็บอกว่า ผมทำไม่ดีนู่นนี่นั่นครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรเราทำดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่เป็นไรเราทำดีแล้วใช่
ทำนาบิลนิดนึงตอนตอนจังหวะที่เตะเข้าไปตรงนั้นนะฮะ คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาอีกไหมหรือว่าไม่ลุกแน่นอนอัน
ผมคิดว่าจะลุก
กะว่านอนแน่
ไม่ผมคิดว่าจะลุกครับคิดว่าเขาจะลุกอยู่แต่ว่าเขาไม่ลุกครับ
ๆอือหือ
ก็เสียเสียดายครับ
แต่ก็โดนเต็มๆนะ
เต็มเต็มครับกระกระจับ
แต่เราไม่ได้เจตนาหรอกเราเราก็เข้าใจ
ครับเขามีกระจับไว้ก็เพื่อป้องกันแหละครับผมแต่เป็นผมผม น่าจะลุกครับน่าจะลุกรู้สึกว่าผมผมผมลุกครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้าการชกของของ
แล้วยิ่งแบบว่าเราเป็นรองด้วย แบบสองยกที่ผ่านมาเราแบบว่าคะแนนตามนะครับผม แต่ รู้ๆกันครับรู้ว่าทำไมไม่รู้ครับ
<laughs>
แล้วก็ก็นั่นแหละไม่ไม่เป็นไรไม่พูดอะไรดีกว่า
อ่า พูดถึงว่า ก่อนหน้าการชกเนี่ย นาบิลกับคู่เนี่ยนาดราม่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน นะครับนาบิลซีเรียสในเรื่องนี้ไหม
ผมผมหาย ไม่ครับผมเออเขาขอโทษขอโพยกันแล้วเรียบร้อยครับผมหลังจากที่มันแบบ เดือดกันนิดๆหน่อยๆครับผมเขาก็สงบสติอารมณ์ลงได้ครับ
เขาก็เย็นเราก็เย็นละ
เขาเย็นลงผมก็แต่จริงๆผมไม่อะไรอยู่แล้วครับผมมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงหัวร้อนผมนะผมไม่ได้ทำอะไรให้เขานะครับแล้วก็ ไม่รู้อ่ะเขาก็แล้วก็พี่เลี้ยงเขาก็พยายามแบบทำให้เอเลียสครับใจเย็นลงครับเขาแล้วเขาก็ใจเย็นครับ
อือหือ
แล้วก็เขาก็โอเคมาจับมือนู่นนี่นั่นเอ่อ respect นู่นนี่นั่นผมก็เออโอเค ไม่รู้ว่าจะเดือดทำไมผมก็บอกเขาใจเย็นคุณแบบว่า
อ่าฮะ
คุณเป็นพ่อคุณแล้วนะครับแล้วก็มีลูกแล้วอย่า ทำแบบนี้ให้ลูกเขาให้ลูกตัวเองเห็นเลย ทำแบบว่าแสดง ให้เกียรติผู้ชกให้เกียรติเด็กแบบผมหน่อย
อ่ะ
เพราะว่าผมก็ให้เกียรติเขามานะครับถ้าเกิดทุกคนย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์นะครับก่อนที่จะชั่งน้ำหนักวันหนึ่งนะครับที่เขาให้มาสัมภาษณ์ที่นี่ ผมบอกเขาผมบอกไปแล้วว่าเขาเป็นแบบผู้ชกที่ดีมากนู่นไม่รู้เขาไม่เข้าใจหรอกเพราะผมพูดภาษาไทย แต่ผมก็ให้เกียรติเขามากๆครับผมแต่ก็
ครับ
วันนั้นตั้งแต่แบบเรียงแถว face off แล้วเขาก็แบบพยายามขู่ผมครับพูดขู่ ผมก็ยิ้มยิ้มใส่ไม่พูดอะไร
ไซโคหน่อยหรือว่างั้นเหรอ
ใช่แบบว่า ตัวไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกนู่นนี่นั่นแล้วก็พอแบบจะ ผลักกันไปผลักกันมาเขาบอกเอาเลยไหมล่ะเอาตอนนี้เลยไหมผมบอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้เจอเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องต่อยกันทำไมตอนนี้ ก็เล่าไปแล้วนะครับในไลฟ์สดใครก็ใครอยากรู้ก็ ย้อนกลับไปดูไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ
อ่ามัน
ก็ตามนั้นแหละ
มันจบลงลักษณะแบบเนี้ยแน่นอนว่าหลายๆคนก็อาจจะคาใจเชื่อว่าในใจนาบิลก็ยังคาใจอยู่เฮ้ยมันมันต้องอีกมีอีกสักภาคนึงนะ
ผมรู้สึกว่ามันผมแค่คาใจที่มันไม่ไปถึง มือกรรมการครับไม่งั้นผลงานที่ผมทำแล้ว ผลงานที่ผมทำผมรู้แล้วครับผมไม่คาใจ เอาตรงๆเลยผมไม่คาใจครับ เพราะผมมองหน้าผมมองหน้าคู่ชกออกครับแล้วก็
อ่าฮะ
พอใจในผลงานตัวเองครับผม
แต่ถ้ามีสักภาคก็ดี
ถ้ามีสภาพก็ผมยอมรับครับผมได้ครับผมแก้มือได้ แต่ต้องรู้ว่าเขาจะเอาไหม
เมื่อกี้นาบิลให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อกี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งโอเคเริ่มจะติดใจละ จะจะเบนเข็มมาทางนี้ตลอดเลยไหมหรือว่ามวยไทยเบรกไว้ก่อนหรือว่าไทยก็ได้คิกบ็อกซิ่งก็มาก็ดี
ไม่ไม่ไม่ผม คิกบ็อกซิ่งก็ดีครับ แต่ว่ามวยไทยไงผมก็ต้องชกอีก เพราะว่าผมต้องต้องการแชมป์อยู่แล้ว ผมตอนนี้ผมเป็นแชมป์แล้วก็ มีอีกหลายคนนะครับที่อยากได้แชมป์มวยไทยครับ ในรุ่นมีตัวอันตรายเยอะแยะครับผมใครๆก็รู้ มวยไทยมัน มีแต่ปีศาจครับรุ่นนี้ใช่ครับผมแล้วก็
คนจองกฐินเยอะเลยนะ
มีหลายคนที่ใช่ครับที่จองเข็มขัดเส้นนี้ แล้วเขาอยากชกกับผมแน่นอนครับผมแล้วก็ แต่คิกบ็อกซิ่งผมก็อยากชกครับผมสนุกสนุกดีครับมันแบบ เข้าออกเข้าออกมัน
หนึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นหนึ่งในจำนวนนั้นมีมีชื่อของกุหลาบดำอยู่ด้วยนะ
เก็บคะแนน ยังไม่มีครับ เพราะว่าพี่กุหลาบดำเขายังไม่เข้า ONE ใหญ่แล้วก็ไม่ติด ranking ครับ
ให้ให้ให้ไปทำแต่ ranking มาก่อน
ใช่ครับผมถ้าพี่กุหลาบดำ ขึ้น ranking มาเมื่อไหร่นะผมพี่กุหลาบดำ ได้ครับพี่มาเจอกันครับ ก็ขอให้พี่ได้สัญญาไวๆนะครับ แล้วก็ ขอให้ติด ranking ไวๆครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับพี่
โอเคครับผม